เพิ่มพูนความรู้ มุ่งสู่ทักษะชีวิต ด้วยระบบสหกรณ์นักเรียนในโรงเรียน โรงเรียนร่วมจิตประสาท สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขต สอง โรงเรียนร่วมจิตประสาท ได้ปลูกฝังกิจกรรมสหกรณ์นักเรียนแก่ผู้เรียน โดยมีแผนผังโครงสร้างการบริหารจัดกิจกรรมสหกรณ์นักเรียน คำสั่งมอบหมายงานที่ชัดเจน จนก่อให้เกิดความร่วมมือร่วมใจในกลุ่มนักเรียน ตลอดจนครูและผู้ปกครองได้เรียนรู้การทำงานร่วมกัน มีการนิเทศติดตามรายงานผลการจัดกิจกรรมสหกรณ์นักเรียน ต่อหน่วยงานต้นสังกัด และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โรงเรียนร่วมจิตประสาท จัดกิจกรรมสหกรณ์นักเรียนในโรงเรียนด้วยกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning นักเรียนจะได้เรียนรู้ทั้งในห้องเรียนและการปฏิบัติจริง มีการแบ่งหน้าที่รับผิดชอบตามแนวทางของสหกรณ์ เหมือนการจำลองภาพการดำเนินงานสหกรณ์ของสหกรณ์จริง ประกอบด้วย สี่ กิจกรรมหลัก ได้แก่ กิจกรรมส่งเสริมผลผลิตและอาชีพ นักเรียนจะได้รวมกลุ่มกันทำกิจกรรมต่างๆ เช่น การปลูกผัก การเลี้ยงไก่ การเลี้ยงแหนแดง การเลี้ยงปลา การเพาะเห็ด แปรรูปอาหาร และนำผลผลิตมาขายผ่านสหกรณ์ของโรงเรียน กิจกรรมร้านค้าด้านสหกรณ์ รับซื้อผลผลิตทางการเกษตรจากฟาร์มของโรงเรียน รวมทั้งผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่นักเรียนร่วมกันทำ เช่น การแปรรูปอาหาร ขนม หรือหัตถกรรมต่างๆ ผลผลิตทางการเกษตรจะนำสู่โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันให้นักเรียนได้รับประทานอาหารครบห้าหมู่ ตามหลักโภชนาการ ส่วนที่เหลือจากการทำอาหารกลางวันก็จะจำหน่ายให้กับผู้ปกครองและคนในชุมชน ทำให้มีรายได้เข้ามาเพื่อเป็นสวัสดิการของนักเรียนในโรงเรียน กิจกรรมในร้านค้า ฝึกให้นักเรียนต้องรู้จักการวางแผนการสั่งซื้อสินค้าและการจำหน่าย การเก็บรักษา การตรวจสอบจำนวนสินค้าคงเหลือ การจัดวางสินค้าเพื่อจำหน่าย การตั้งราคาขายสินค้า การคิดผลกำไรหรือขาดทุน มีการจดบันทึกและทำบัญชีทุกกิจกรรม กิจกรรมออมทรัพย์ เป็นกิจกรรมที่สร้างวินัยทางการเงินให้แก่นักเรียน รู้จักการวางแผนใช้จ่ายไม่ให้เกินที่ตนเองมี ในพื้นที่ถิ่นทุรกันดาร นักเรียนส่วนใหญ่ยากจน แต่ก็สามารถออมเงินนำมาฝากได้ครั้งละ ห้า บาทบ้าง สิบ บาทบ้าง ซึ่งคณะกรรมการสหกรณ์รวบรวมไว้
จะ
เมื่อจบปีการศึกษานักเรียนจะมีเงินก้อนเพื่อใช้จ่ายในปีการศึกษาต่อไป หรือนำไปประกอบอาชีพได้ การจัดสวัสดิการ เป็นการส่งเสริมความรู้ให้แก่คณะกรรมการสหกรณ์นักเรียน หรือสมาชิก เช่น การพาไปศึกษาดูงานสหกรณ์จริงในจังหวัดต่างๆ เพื่อให้เด็กๆได้เรียนรู้จากสหกรณ์จริง มีการเพิ่มประสบการณ์ในชีวิตด้านอื่นๆ และยังสร้างแรงจูงใจในการดำเนินกิจกรรมสหกรณ์นักเรียน และได้จัดสวัสดิการเพื่อการศึกษาให้แก่สมาชิก สหกรณ์นักเรียนช่วยเพิ่มพูนความรู้และทักษะให้แก่นักเรียน โดยการบูรณาการการเรียนการสอนกับวิชาหลักของโรงเรียน ซึ่งวิธีการสหกรณ์จะสอนให้นักเรียนรู้จักพึ่งพาตนเอง การรับผิดชอบต่อส่วนรวม กล้าตัดสินใจและแก้ปัญหา เมื่อจบการศึกษา นักเรียนสามารถนำความรู้ด้านสหกรณ์ไปใช้ในการประกอบอาชีพ และดูแลครอบครัวต่อไป โรงเรียนร่วมจิตประสาทได้รับรางวัลรายงานบันทึกประชุมระดับจังหวัดตลอด สิบ ปีซ้อนอย่างต่อเนื่อง มีการเผยแพร่ผลงานประชาสัมพันธ์ ทั้งในเว็บไซต์ รายการทีวี หนังสือและวารสารข่าวของโรงเรียน กิจกรรมสหกรณ์นักเรียนโรงเรียนร่วมจิตประสาท เป็นศูนย์การเรียนรู้ ส่งเสริมกิจกรรมสหกรณ์นักเรียนสู่ผู้ปกครอง โดยผู้บริหาร คณะครูและนักเรียน ถ่ายทอดความรู้ เรื่องการออมเงิน วินัยทางการเงิน การวางแผนค่าใช้จ่าย เมื่อนักเรียนสะสมออมเงินกับกิจกรรมสหกรณ์นักเรียน จะมีเงินเก็บสามารถนำเอาไปช่วยเหลือและแบ่งเบาภาระครอบครัวได้ มีเครือข่ายสหกรณ์นักเรียน ผู้ปกครองและชุมชน ส่งเสริมการแลกเปลี่ยนความรู้ ทักษะ ประสบการณ์นอกห้องเรียนของนักเรียน ซึ่งเครือข่ายสหกรณ์นักเรียนกับชุมชนนั้น เป็นแนวทางที่ดีในการสร้างรากฐานความมั่นคงให้แก่กิจกรรมสหกรณ์นักเรียน